ในชีวิตจริงนี่ถ้าถึงคิด ถ้าในชีวิตจริงนี่มันก็เป็นแบบนั้น ยังไม่ตายก็เป็นอย่างนั้นนี่ครับ ใช่ป่ะนะ เพราะว่าคิดแบบคิดไปที่ไหนในโลกเนี่ยมันก็ไปได้หมด
อ๋อ ไปได้หมดแต่มันไปด้วย
ไปด้วยร่างเหมือนเดิมแต่ว่ายังไม่ได้ไปเกิดใหม่แต่ว่าคือเหมือนกับพอไปสมมติกำลังจะตายเนี่ยก็คือสมมติอันนี้ผมลองนึกตามดูนะ
มัน
คือเหมือนกับตอนที่กำลังจะตายเนี่ยใช่ไหมครับมันเป็นวิญญาณใช่ไหมครับวิญญาณมันไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับมันพอมันไม่ต้องแบกมันไม่ต้องแบกร่างไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับพอจะตายปุ๊บมันไปได้เลยอย่างพระองค์เนี่ยก็คือนึกถึง จีวรก็ไปอยู่กับจีวรใช่ไหมครับใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ครับแต่ถ้าเป็นคนเนี่ยก็คือสมมุติว่าผมนึกไปนึกอยากจะไป นึกอยากจะไปอีกประเทศหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
มันนึกได้แต่ว่าเหมือนกับมันต้องแบกร่างไปด้วยนะอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับไม่ได้ไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้หมายความว่าถ้าเป็นคนใช่ไหมที่พูดเนี่ย
ครับครับผมคือเหมือนกับเมื่อกี้ผมก็นึกตามดูก็คือยายบอกว่าถ้านึกจิตเนี่ยธรรมชาติของจิตเนี่ยนึกไปไหนมันก็จะไปเลยใช่ไหมครับใช่ไหมฮะแต่
อืม ไปไปค่ะ
นั่นคือพอดีว่าไม่มีร่างด้วยมันก็เลยไปเกิดตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับแต่ทีเนี้ยก็
ถ้า
ครับ ทีเนี้ยก็คือพอยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันยังมีร่างอยู่มันเพราะถ้าสมมติจะไปจิตมันไปแล้วแหละแต่ว่าเหมือนกับมันแต่ว่ามันต้องกลับมาเอาร่างไปด้วยอะไรเงี้ยมันพอมันมีร่างอยู่มันก็เลยไปไม่ได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยครับ ครับก็เลยคิดว่าผมก็เลยคิดว่าถึงมีชีวิตอยู่มันก็เลย
อ่ะ
มันก็คงเป็นธรรมชาติอย่างนี้มั้งที่เหมือนกับประมาณว่าบางทีนึกอยากจะไปนี่แต่มันก็ได้ไปบ้างแต่ว่าพอ อีกแบบนึงก็คือนึกจะไปแต่ไปไม่ได้เพราะแบกร่างไปไม่ได้ ครับ
อ่า อันนี้หนูยังไม่เข้าใจแต่หนูรู้แต่หนูไม่เข้าใจตอนนี้ยายจะพูดให้เข้าใจนะทีนี้นะ
ครับ ครับ
จิตที่ยังไม่ตายจิตยังมีชีวิตอยู่กำหนดอยากไปไหนก็ไปได้จริง
ครับ ครับผม
อย่างหนูเคยอยู่ประเทศที่สิงคโปร์หรืออะไรนะไปเรียนน่ะหนูกำหนดจิตเดี๋ยวนี้หนูก็ไปที่นั่นได้เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ
ครับ ครับผม
ไปอยู่ตึก เคยอยู่ห้องนี้เคยเดินอย่างนี้เคยมีอะไรตรงนี้หนูกำหนดจิตเข้าสมาธิเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องเข้าสมาธิยังได้เลยแต่ก็กำหนดจิตให้ไปมันก็ไปให้หนูเลยเสร็จแล้วพอหนูจะเรียกมันกลับมันก็กลับมาเดี๋ยวนี้เลยอันนี้เป็นเรื่องของจิตที่ยังมีกายค่ะ
ครับ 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 ครับผมครับ
มันไปได้แบบนั้นจริงๆค่ะ
ครับผม
แต่ทีนี้จิตที่จะตายมันคนละอย่างนี่ป่ะนี่
ครับ
ฟังนะ จิตที่จะตายสังขารจะตายสังขารหมดชีวิตสังขารหมดสภาพจะต้องตายแน่นอน ตายแน่นอนถ้าไม่ตายจิตไม่ออกจากร่างถูกไหม
ครับ ครับผมครับ
พอลมหายใจดับจิตจะต้องออกจากร่างโดยที่ไม่มีข้อแม้
ครับ
ทีนี้พอจิตออกร่างจะกำหนดว่ากูอยากไปนู่นไปนี่เลยน่ะไม่ได้ไม่เหมือนก่อนจิตที่มีร่างกายอยู่มีชีวิตอยู่แต่จิตกำลังจะตายเนี่ยไม่ได้ต้องไปตามภพภูมิแห่งกรรมจ้า
ครับ ครับ
ไม่งั้นจะได้บอกแล้วแต่ให้คิดสูงๆไว้ให้คิดถึงดีๆไว้จะได้ไปสูงจ้ะแต่คิดต่ำๆก็ไปต่ำเพราะว่ามันเป็นกฎธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าค้นเจอ
ครับผม
แต่
อืม
จะไปกำหนดว่าอยากไปจังหวัดนั้นประเทศนี้ไม่ได้
ครับผมครับครับ
ใช่ไหมล่ะหนูรู้อยู่หนูลืมดินี่
คือเหมือนกับประมาณว่าอย่างพระองค์ที่ยายเล่าเนี่ยใช่ไหมครับก็คือเผลอไปคิดถึงพระจีวรก่อนใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
ครับพอไปคิดถึงพระจีวรด้วยแรงของกรรมที่เหมือนกับประมาณเพราะว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะเพราะมันมีปัจจัยอยู่แล้วก็คือนึกเพราะว่าเหมือนกับเพิ่งได้พระจีวรใหม่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็เลยเหมือนกับไปนึกถึงพระจีวรด้วยกรรมเนี่ยมันก็เลย ด้วยกรรมนี้ก็เลยส่งท่านไป อยู่เป็นแมลงในจีวรถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ครับผมก็ครับก็คือในการคิดเนี่ยก่อนที่จะตายเนี่ยก่อนวิญญาณจะหลุดไปเนี่ยมันก็จะมีแรงดึงดูดโดยที่ว่าเหมือนกับเกิดมาจากกรรมของเราถูกไหมครับครับ
อ่า
ครับเพราะว่าเป็นมีกรรมเป็นปัจจัยมันก็เลยคิดอย่างนั้นใช่ไหมประมาณนั้นครับ
ก็ใช่สิเพราะจิตท่านหลุดท่านยังไม่เป็นอรหันต์ก็เป็นอย่างนั้นน่ะสิ
ครับผมครับเข้าใจครับอย่าง
ชัดไหมบัดนี้ ก็ในเมื่อจิตที่จะหลุดเนี่ยยังไม่เป็นอรหันต์ก็เลยต้องไปตามแรงแห่งที่พระพุทธเจ้าค้นเจอว่าท่านถึงได้สอนไว้ว่าถ้าแต่จิตใดยังไม่เป็นอรหันต์เนี่ยให้ระลึกถึงสิ่งดีๆไว้จะได้ไปสูงแต่ถ้า
ครับตรงนี้ครับ ครับผม ครับ
ท่านก็เป็นพระก็จริงแต่ท่านยังไม่อรหันต์นี่
ครับ
เพราะไม่อรหันต์ก็ต้องไปตาม กำลังของจิตที่คิดต่ำไว้ไปคิดถึงกรรมไปคิดถึงอันนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องกรรมนะห่ว
ครับ
ง
ครับ
เสียดาย
ครับ
เสียดายแสดงว่าจิตเสียดายนี่ก็เป็นจิตธรรมชาติถูกไหมล่ะพอเสียดายปั๊บมันหลุดออกจากร่างปุ๊บมันก็ไปเข้าไปสถิตได้เลยเพราะว่าพุทธเจ้าค้นเจอท่านถึงได้บอกว่าไม่ให้ห่วงอะไรก่อนจะตายให้นึกถึงแต่ดีๆในดีๆอย่าถึงแต่เรื่องบุญเลยมันจะได้ไปสูงเนี่ยพอนึกถึงห่วงของ
แต่ว่าวิธีกำหนด
ไม่งั้นคนเขาจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ได้เหรอ
ครับผมครับวิธีกำหนดจิต
พวกที่ออกจากร่าง ฮะเอาไงแต่
วิธีกำหนด วิธีกำหนดจิตแบบนั้นก็คือต้องรู้ว่าตายแน่ๆพอตายแน่ๆก็เอาอะไรไปไม่ได้ถ้าเอาอะไรไปไม่ได้ก็คือต้องไปที่คือต้องไปที่อื่นแล้วแต่ว่าเหมือนกับประมาณว่าต้องคิดถึงก็คือมันต้องปลงใจแบบมีขั้นเป็นตอนไหมอาจารย์ครับ
ก็นี่ไงท่านถึงได้สอนไว้ว่าในพระศาสนาเราเนี่ยสอนเลยค่ะว่าพอรู้ว่าตัวเองตายแน่จิตต้องออกจากร่างแน่ให้นึกถึงแต่พุทโธพุทโธให้นึกถึงแต่บุญที่ทำความดีไว้ให้นึกอย่าให้ลืมให้หมดอย่าไปห่วงลูกห่วงหลานห่วงสมบัติพัสถานอย่าห่วงนู่นห่วงนี่ห้ามห่วงเป็นอันขาดเลยให้นึกถึงแต่พุทโธพุทโธพุทโธทั้งที่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรานึกถึงสิ่งห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงลูกห่วงหลานเผลอๆออกจากร่างปุ๊บไปเกิดในท้องหลานยังมีเลย
ครับ ครับผมเข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าอะไรก็ท่านค้นเจอมันเป็นเรื่องของคู่กันน่ะ ที่มันเป็นธรรมชาติน่ะพระพุทธเจ้าค้นเจอขนาดนั้นนะเหลือเชื่อไหมล่ะ ท่านถึงได้สอนไว้ อย่าไปประวัติคิดถึงความชั่ว เพราะว่ามันคอยจ้องจะเอาเราไปที่ต่ำอยู่แล้วมันไม่อยากให้ไปที่สูงอยู่แล้วเพราะเป็นกฎธรรมชาติ เพราะท่านถึงได้สอนไว้ในโลกพยายามฝึกไว้ฝึกท่านบอกให้ฝึกระลึกถึงความตายทุกวันลมหายใจเข้าออกเวลาจะตายให้นึกถึงแต่สิ่งที่บุญที่ทำไว้ฝ่ายบุญฝ่ายเสียฝ่ายทำชั่วอย่าไปนึกถึงมันทั้งที่เราทำก็จริงอยู่แต่อย่าไปนึกถึงมันเราจะได้พบภูมิที่สูงพอพบภูมิที่สูงแล้วทีนี้พอมาเกิดใหม่ก็มาจากที่สูงแล้วบุญก็ยังตามมาจากความสูงเสร็จแล้วก็
ครับ
ไอ้กรรมที่มันจ่อว่าอยากให้เราไปต่ำมันก็รออยู่นั่นแหละค่ะเราก็มาสานต่อดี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 มันก็หนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยแต่ขณะเดียวกันถ้าเราแพ้ ไอ้ที่เราไม่ได้มาสานต่อเรื่องดี กรรมมันก็มาสนับสนองให้เราทำกรรมคู่กันไปนี่คือกฎธรรมชาติที่มนุษย์น่ะไหลลงต่ำได้ง่ายไหลที่สูงยาก
ครับ ครับผมเข้าใจแล้ว
ไหลลงต่ำง่ายไหลลงสูงยาก
<chuckles> ครับผมครับ
เอ้ยไหลดันขึ้นสูงยากน้ำไหลขึ้นสูงมันไหลไม่ค่อยได้
ครับ
แต่ไหลลงต่ำสบายๆ เพราะฉะนั้นเข้าใจความหมายหรือยัง
ครับ
หนูหลงเฉยๆหรอก
ครับ
เพราะว่าเอาแค่ที่ว่าพระติสสะ ท่านมีจิตไปห่วงของท่านถึงบอกไม่ให้ห่วงอะไรเลยก่อนจิตจะออกจากร่างอย่าห่วง พอห่วงมันไปสถิตทันทีเลยนะ
ครับ
ก็เลย แต่ก็ได้เกิดกรรมน้อยไงเลนมันมีอายุแค่7 วัน
ครับ
ก็เลยมีกรรมแค่7 วันนั้นล่ะจ้ะ ฝ่ายบุญแรงก็เลยพอออกจากร่างเลนปุ๊บก็ดีดขึ้นสวรรค์ไปเสวยบุญที่ท่านเป็นพระคุณเจ้า ท่านไม่ควรจะมาเป็นสัตว์เดรัจฉานแค่จิตท่านแค่ห่วงว่ามันไม่ได้นุ่งผ้าผืนนี้เท่านั้นเองเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆจิตมันขับแวบไปแค่นั้นแหละมันยังนี่เห็นไหมเขาท่านทำให้เรา
ครับ
ท่านสอนเราไว้แล้วก็มีตัวอย่าง แบบอย่าง ยืนยัน แบบอย่างยืนยันในครั้งพุทธกาล คือพระติสสะ แค่ใจห่วงจีวรยังต้องมาเป็นเดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานตั้ง7 วัน
ครับ
ทั้งที่จิตต้องไปสูงเด็ดขาด
เข้าใจ
ไปเสวยสูงแล้วก็หมดเสร็จแล้วก็ลงมาเกิดต่อแล้วก็มาสานธรรมะต่อจนกว่าจะถึงนิพพาน
ครับ
เพราะนั้นสาเหตุทำไมถึงสั่งว่าให้ใจจะขาดให้นึกถึงแต่ความดีเพราะว่าจิตเรายังไม่เป็นอรหันต์มันก็แล้วแต่มันจะให้ไปไหนล่ะบัดนี้แต่ถ้าจิตอรหันต์ไม่ต้องห่วงหรอก มันไปนิพพานตั้งแต่ยังไม่ออกจากร่างอยู่แล้ว ถูกไหม
ครับผมเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้น อย่าเสวยทุกข์แม้แต่หยดเดียวนะบัดนี้ถ้าจิตเป็นนิพพานตั้งแต่ยังไม่ตายเนี่ยอย่าเสวยทุกข์เป็นอันขาด
ครับครับ
ถูกไหม
เข้าใจแล้วครับผมครับอ๋อเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจนะแม่ยาย
ครับ
โมทนาบุญที่หนูเข้าใจอย่างน้อยอนาคตหนูก็ได้ถ่ายทอดต่อไปถ้ายายไม่อยู่ ค่ะว่าถ้ายายไม่อยู่ยังได้ถ่ายทอดสู่ไว้สู่โลกนี้เท่ากับยายได้ถวายงานพระพุทธเจ้าโดยการฝากไว้ที่จิตหนู
ครับ
เพราะจิตหนูพร้อมที่จะสานต่อเพราะมันมีของเก่าแต่เวลานี้เพียงแต่หนู ไม่มีผู้กระตุ้นแล้วก็หนูถูกมารลากไปลากมา ดูอยู่ก็ลากไปจากยายยายก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วแถมยังกลับมาเล่นงานยายสาหัสสากันงอมเลยยาย
มัน
<laughs> อย่าไม่ว่ามันกรรมของยายเหมือนกันเนาะมันจะให้หนูสร้างความไม่ดียายก็ให้อโหสิกรรมลูกหลานอยู่แล้วให้อโหสิกรรมทุกคนอยู่แล้วยายจะมาทำทำไมทำเอาอะไรคบกันมายายไม่เคยขอแม้แต่สลึงเดียวสลึงเดียวยายไม่เคยเอ่ยปากขอเลย อย่าว่าแต่ทรัพย์อะไรของพวกลูกๆหลานๆที่มันเป็นสายทางสายธรรมมีแต่ยายให้ดีกว่าขอยายเป็นคนให้อะไรก็ทำตัวมาแบบนี้มาตลอดนะยายให้เท่าที่ยายให้ได้ยายก็ไม่ได้ว่าโอ้กูให้ทุ่มให้ยายก็ไม่ได้มีถึงขนาดนั้นแต่ยายก็จะ
ครับ ครับ
ให้จนประโยชน์เห็นประโยชน์ยายจะให้เลยอย่างนี้นะ
ครับ
ถึงจะหมดก็ให้ถ้ามันเป็นประโยชน์ดินี่แต่ต้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาดิล่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกี่ยวกับโลกโลกก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเด้ออย่างเงี้ยอัตหิตโนนาโถเด้อแต่ถ้าเกี่ยวกับพุทธศาสนากูลุยเลยไม่งั้นยายจะบอกเลยว่าถ้าแม่เขาตัดหนูทิ้งเขาไม่อยากให้หนูเดินทางธรรมเขาไม่เอาหนูหนูเดินทางธรรมก็ยายจะเป็นคนรับไว้เองถ้าหนูเดินทางธรรมแต่ทีนี้แม่หนูก็ไม่ตัดหนูหรอก
ครับครับ
<laughs> จ้ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีอะไรอีกอะ
ยายครับ
มีอะไรอะ
ถามทิ้งท้ายไปนิดนึงนะ
ได้ มีอะไรถาม
มีเรื่องนึงที่ผมไม่สบายใจเลยสุดๆ ผมไม่แน่ใจว่ายายดูข่าวช่วงนี้หรือเปล่าที่เขาเอาศาลบ้าๆบอมาตั้งอะกลางกรุงเทพนะ
ศาลที่เป็นเขี้ยวแก้วเขี้ยวแก้วอันนั้นเหรอ
อันนั้นนั่นแหละนั่นแหละ
ที่อะไรแก้วแก้วนะเกศแก้วอะไรกายแก้วน่ะใช่ไหม
นั่นแหละครับเอามาตั้งไม่พอเอามาตั้งไม่พอมีคนมาไหว้จริงด้วย
จ้ะ
ก็คนมันก็ปกติแหละที่ต้องเข้ามาไหว้ลองขอเหมือนกับไหว้ลองขอนู่นขอนี่มั่งอะนะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าบางคนเนี่ยผมเดานะมันต้องได้จริงๆเพราะว่ามาไหว้ขนาดเนี้ยใช่ไหมครับมันต้องมีบางคนที่เหมือนกับมันมาทางเนี้ยสักคนหนึ่งอะเนาะแล้วมันได้พอได้เสร็จปุ๊บเขียนข่าวซะใหญ่โตเลยไอ้คนเขียนข่าวนี่ก็พอคนเขียนข่าว ไอ้คนตั้งศาลนี่ก็ดันเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยประมาณนั้นครับ
จ้ะ
ก็เลยทำให้เหมือนผมไม่สบายใจอย่างสุดๆเลยเพราะมันมาตั้งกลางกรุงเทพเลย ครับ แล้วแบบดันคือเรื่องความเชื่อมันก็มันจะวางตุ๊กปั้นอะไรตรงที่ของเขามันก็เรื่องของเขาถ้าสมมติเหมือนกับไอ้ข้างบนมันไม่ยุ่งมายุ่งใช่ไหมครับแต่คือเหมือนกับประมาณว่า ผมรู้สึกมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ครับ
ค่ะ
ใช่เห็นทุกวันนี้ผมพยายามจะปิดข่าวนะเพราะหมายถึงปิดข่าวแบบเหมือนกับพยายามไม่ดูข่าวนะแต่ว่าเหมือนกับประมาณว่า คือไม่อยากจะยุ่งอะเนาะใช่ไหมครับไอ้เรื่องของพวกเนี้ยยิ่งไอ้ของพวกนี้ตั้งแต่ผมเห็นทีแรกคือผมเห็นทีแรกหลายเดือนก่อนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้งใช่ไหมครับมีเพื่อนผมคนนึงไปไหว้มั้งแล้วผมก็แบบเหมือนกับเอาเข้าวัดแล้วไปไหว้เหมือนกับผมก็คิดสงสัยนะเข้าวัดแล้วไปเจอของแบบนี้เนี่ยใช่ไหมครับคือของแบบเนี้ยผมเห็นตั้งแต่ทีแรกเลยแม่งของไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมเห็น แล้วก็เหมือนกับ รู้สึกแบบแย่ๆเนาะว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอยู่ในวัดด้วยเนาะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าพอปีเนี้ยมาเป็นข่าวใหญ่โตเลยใช่ไหมแบบมาตั้งกลางกรุงเทพอีก ใช่ที่ผมรู้สึกยาวน้ำหน้าสุดยาวน้ำหน้าสุดแล้วไม่พอใจสุดนะครับก็คือเอาไอ้ตรงเนี้ยมาวางไว้องค์หนึ่งใช่ไหมครับเอา พระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะไปตั้งไว้สององค์ข้างหลัง ผมนี่ขึ้นเลยไหม ครับผม ก็เลยแบบเหมือนกับ รู้สึกไม่ดีอะเนาะยายผมก็เลยถามว่ามีความเห็นยังไงบ้างครับ
อ่า เอานี้ยายจะตอบแล้วนะ
ครับ
พีทอย่าลืมนะโลกใบนี้ ก็มนุษย์เรามีบุญวาสนาไม่เท่ากัน
ครับ
จ้ะแล้วพอเจ้าลัทธิที่เขาเชื่อของเขาอยู่แล้ว ว่าเขาไหว้ของเขามาเขาเซ่นของเขามาเขานับถือเขามาแล้วให้ประโยชน์กับเขาอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ว่าเพราะเขาไปสูตรแล้วได้ประโยชน์เขาเขาก็เลยเอามาให้คนเอาประโยชน์ด้วยจ้ะ วันนี้พอเอาประโยชน์ด้วยคนที่ก็มนุษย์ทุกวันนี้โลกของประเทศไทยเราโดยเฉพาะประเทศไทยนี่บัดนี้ไม่เห็นเหรอเห่อไปที่อะไรอ่ะที่พญานาคอ่ะดงอะไรยายลืมแล้วนะ ที่มีไม่ไปทั้งประเทศค่ะดินแดน พญานาคแหมยายเรียกยายจำชื่อไม่ได้นะคะสุโธพระเจ้าสุโธที่ว่าต่างคนต่างไปนะไปขอเขาได้กันนะ
ครับ
นั่นเอาอย่างนั้นใช่ไหมหรือมนุษย์ก็เลยใครไม่ไปเป็นไม่มีเชยเลยที่ไปขอนะคะไปขอ
ครับ
บุญขอโลกโชคลาภมา ดอยตะโนดคำตะโนด ถูกไหม
ครับผม
คำตะโนดก็อันนี้ก็ไม่ต่างกันเลยค่ะ
อ๋อครับรู้แล้วรู้แล้วเคยเห็นเพื่อนไปอยู่
คำตะโนดที่ว่า ใช่คนที่ไม่ไปเชยเลยค่ะ นะ
อันนั้นเขาทำหรือว่ามันเกิดขึ้นเองนะ
ก็ฟังที่ยายกำลังกับอุปมาอุปไมยให้ฟังยายกำลังอุปมาอุปไมยให้ฟังแล้วคนที่เขาเอานี้มาตั้งเนี่ยเขาก็รู้นิสัยคนไทย ว่าถ้าอะไรที่แปลกๆแล้วให้ประโยชน์เนี่ยมันจะเห่อกันมาโดย เอาไม่อยู่กั้นไม่อยู่สกัดไม่อยู่เลยค่ะเพราะนั้นเขาก็เลยทำขึ้นมาแล้วก็เพราะเขาพิสูจน์ได้จริงๆว่าเขาช่วยกันเขามีภพภูมิต่อกันเขาก็ช่วยกันเขาก็เลยว่าเอามาโปรดคนอื่นด้วยเขากล้าเลยเขากล้าทำเลยเพราะเขาพิสูจน์แล้วไงคะ จ้าทีนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับคำชะโนดแบบนี้
ครับ
ทีนี้มันสิ่งที่เป็นเสียงหวยเสียงโชคเสียงลาภพอได้คนที่ได้เนี่ยมันประกาศทั่วโลกเลย แล้วโลกโซเชียลเนี่ยไม่ต้องห่วงวันเดียวถึงหมดเลยไม่ใช่เหรอแล้วพอมันได้สัก10
ครับ
คนนี้มันก็โอ้โหกว้างได้แล้วแล้วทีนี้ไอ้คนที่ไม่ได้ล่ะมีไหมบัดมีต้องมีจ้า มีแน่ๆแล้วทีนี้เราจะไปบอกว่า อุกอาจแล้วก็ทำให้มีสิ่งอย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเรามันรับไม่ได้ใจหายใจคว่ำที่หนูพูดนี่แหละจ้ะ
ครับ
ทีนี้เราต้องแทงเข้าบัญชีสิทีนี้ ว่า
ครับ
คนที่ไป เขามีภพภูมิที่อยู่ระดับนั้นเขาเลยต้องไปแต่คนที่มีภพภูมิที่สูงเขาไม่ไปไหว้หรอกจ้ะ
ครับ ครับผม
ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะเพราะว่าเป็นโลกของที่มนุษย์อยู่ในฐานะไม่เท่ากัน ยังไงก็ไม่ถึงเขาจะไปทั่วประเทศก็คงไม่เหมือนดอมคำชะโนดเด็ดขาดถ้าเป็นเจ้านี้
ครับ
เพราะเรื่องจะจบลงได้เร็ว เพราะว่า
ครับ
ผู้ออกมาต่อต้านมันไม่ยากเท่าไหร่มัน เยอะเยอะอ่ะมันเยอะนะจ๊ะแล้วก็เป็นศาสตร์ที่ รูปร่างก็น่ากลัวอย่างเงี้ยมีฟันอะไรแปลกๆไม่ใช่เหรอ เป็นมันเมื่อเหมือนเขาจะเข้าข่ายภูตผีปีศาจไปยังได้เลยไม่ใช่เหรอ
ครับผมครับผม
มันเป็นนั่นก็ไม่ต่างอะไรกับของ หรือว่า
คือยายผมคือผมเกลียดมนต์ดำถูกไหมครับผมเกลียดเขาขั้นรุนแรงแล้วอยู่ดีเอาของแบบนี้มาตั้งต่อหน้า
นั่นแหละก็เหมือนกัน
ผมแบบ ครับผม
นี่แหละก็ไม่ต่างอะไรกับมนต์ดำเลยค่ะ
ก็นั่นแหละครับ
ใช่ ไม่ต่างเลยค่ะคือว่าพวกที่เล่นของอวิชชาเนี่ยเขาเสกใส่แก้วนี้แล้วอะไรกายแก้วเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยเขาเรียกอะไรแก้วแก้วยายก็ลืมจำไม่ได้รู้แต่ว่า
ผมไม่
ประกายแก้วอะไรเขานั่นแหละเจ้าของเขานั่นแหละเทพของเขานั่นแหละที่เขาให้คนออกมาไหว้มาขอคนมันก็ไหว้ไปขอมันถือว่ามันอยากได้ของมันก็ไหว้ทั้งนั้นเลยค่ะ คนอยากได้แหมมันไม่สนใจเราว่ามึงจะรูปร่างยังไงท่านจะเป็นใครกูไม่เกี่ยวกูมาไหว้กูได้พอดีกูได้อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคนที่ได้มันก็เลยไปเผยแผ่แล้วคนที่ได้มันดวงมันจะได้อยู่แล้วที่ทีนี้ อ่ะเชื่อตรงนี้อย่างแบบนี้ยายเคยพูดอยู่เสมอคนมันจะได้อยู่แล้วมึงไม่ไปขอมึงก็ได้
ครับ ครับ
ทีนี้พอดีมึงไปขอผลพลอยได้ก็เลยเป็นผลประโยชน์ของประกายแก้วไป เป็นของที่เอามาตั้งอันนี้ไปสรุปแล้วไม่มีอะไรในโลกนี้จะไม่เป็นแปลกๆเกิดขึ้นหรอกลูกมันจะเกิดอยู่เรื่อยๆแหละมันจะไม่มีเรื่องที่ ราบรื่นหรอกเพราะว่ามนุษย์ในโลกเรามีบัวสี่เหล่ามีมนุษย์สี่ประเภทที่มันจะต้องไปจมอยู่กับเรื่องอย่างนี้โดยที่ไม่ได้ประโยชน์เลย ไม่ได้ประโยชน์เลยทำร้ายจิตตัวเองไปไหว้ พูดผีปีศาจอย่างเงี้ยจ้ะเขาท่านก็บอกแล้วไม่ให้ไหว้ไม่ให้นับถือภูตผีปีศาจพระพุทธเจ้ามีแล้ว ไม่ให้นับถือเทพทั้งหลายก็อย่าไปขอพึ่งท่านเทพไม่มีปัญญาบารมีพอ ภูตผีปีศาจก็เหมือนกันท่านก็บอกแล้วไหว้ไม่ได้ไหว้พระพุทธเจ้าองค์เดียวอย่างเดียวก็เจริญรุ่งเรืองแล้วแต่เขาก็ไม่ฟังนะเพราะว่าไหว้พระเจ้ามันเห็นยากทำไมมันถึงเห็นยากเพราะมันต้องปรับนิสัยด้วยต้องแก้ ต้องถือศีลด้วยต้องถือเอาไปข้อเว้นข้อวัดด้วยนี่ถ้าไหว้พุทธเจ้านี่ แต่ไหว้นั้นไหว้ยกมือไหว้แป๊บเดียวขอแล้วก็ไปได้เลยมันเลยไม่เสียอะไรมากนะมันไม่ต้องเสียเวลาสวดมนต์ไหว้พระมันไม่ต้องมานั่งสมาธิมันไม่ต้องมาเดินจงกรมมันไหว้แล้วมันได้เลยมันก็เอาอันนั้นทั้งนั้นล่ะลูกมันไม่อยากมานั่งสมาธิกันหรอกมันไม่อยากมานั่งสวดมนต์กันหรอกมันไม่อยากมาเดินจงกรมกันหรอกนี่แต่มันได้แล้วได้เลยแต่อันนั้นมันได้เพราะบุญที่เขาจะได้ต่างหากล่ะ ถ้ามันเป็น อยากได้จากฤทธิ์ของเขาจริงมันต้องได้ทุกคนที่ไปหาแสนคนต้องได้ทั้งแสนคน ค่ะ ดูแต่คำชะโนดดังขนาดไหนก็ยังไปหาแสนคนก็ได้ประมาณหมื่นคนนี่ไอ้หมื่นคนนั้นเขามีโชคพอดี เมื่อเร็วๆนี้ก็ยังมีอะไรต่ออะไรไม่ใช่เหรอกุมารอะไรต่อกุมารที่ดังไปทางใต้ เจ้าอะไรยายก็จำไม่ได้เรา กุมารอะไรนั่นน่ะที่เขาให้ก็ดังดังดังอยู่ช่วงนึงไม่ใช่เหรอ
ครับ
อะไรก็จำไม่ได้หรอกที่กุมารอะไรน่ะแก้วแก้วแกะ
คือ หลักๆอะที่ผมรู้สึกรำคาญใจที่สุดก็คือไอ้เพราะว่าคนไปไหว้กันเยอะนี่แหละพอไหว้กันเยอะของมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
นะ อ๋อไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น เกี่ยวกับคนพลังจิตไปเฉยๆคนไปฮือกันเฉยๆแล้วก็คนขึ้นเฉยๆเราก็ดูไปสิลูกเราต้องแผ่เมตตาให้เขาด้วยซ้ำว่าเขาหลงในสิ่งที่ไม่ควรหลง กรรมของเขาเนาะเขาเดินทางไปเขาก็เสียเงินเสียร่างกายทรุดโทรมเสียค่าอะไรตกสารพัดอย่างเลยที่จะต้องออกจากบ้านเสร็จแล้วไม่ได้ก็มีนี่นา
ครับ
ถ้าเขาแน่จริงมันต้องได้มันได้ไม่หมดอยู่แล้วเอาคอไปล้านคอไปประกันเลยไอ้คนที่เอามาตั้งน่ะ ยาย ขอพูดคำนี้ กับลูกหลานเลยนะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
หนูก็ต้องรู้สิว่าประเทศไทยเราเขาพยายามทำทุกอย่าง ที่จะให้เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีมลทินนะจ๊ะ
อืม
เข้าใจไหมบัดนี้อย่าง
เข้าใจ
สร้างให้พระเป็นนู่นเป็นนี่สร้างพระกินเหล้าเมายาพระ เสพสีกาพระเที่ยวเถเฮฮาพระมีผัวมีเมียพระตั้งแต่พระนิกรพระดันตะพระอะไรเขาสร้างสารพัดอย่าง ที่จะให้พระมีปัญหาก็รู้นี่นาว่า เกี่ยวกับทำลายพระศาสนานะมันเป็นขบวนการที่เขาหัวดีๆหัวดี
ครับ
ทำยังไงที่พระศาสนาจะเสื่อมทำทุกอย่างที่ทำได้
ครับครับ
ถูกไหม
ครับ
ทุกอย่างถ้าหมว่ายายถูกมอบหมายให้ทำลายพระศาสนาเนี่ย ยายมีถูกมอบหมาย ยายจะ
ครับ
คิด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  ลงทุนด้วยเสียเงินก็เอา ทำจริงด้วยเนี่ยเหมือนครั้งที่เขา
ครับ
เดี๋ยวจะบอกลูกหลานเลยนะเนี่ยเหมือนที่เขาจะให้สั่งให้ฆ่าหลวงตาอย่างเงี้ย ก็มีเขาได้เงินเป็นตั้งๆเลยไอ้คนที่จะฆ่านะคะมันเอายาไปใส่ให้หลวงตามหาบัวเรา
อ่า
แล้วเขาไปค้นเจอเงินเป็นตั้งๆในกุฏิมันเลยจ้ะ คือเรื่องจริงจ้ะแต่หลวงตาไม่ให้เอาเรื่อง หลวงตาให้เงียบหลวงตาให้ ไม่ให้เดินเรื่องต่อถ้าหลวงตาปล่อยป่านนี้ดังเสนิร์ดเปิดไหวแล้วหลวงตาสั่งให้เงียบ เพราะว่าหลวงตามีเหตุผล นั่น เพราะแล้วคนที่เอายาให้ท่านกินก็ลอยนวลจนบัดนี้ จ้ะแต่
ครับ
เพราะว่าหลวงตาสั่งเขาเชื่อหลวงตา แล้วทีนี้ยายมาค้นทำไมหลวงตาถึงทำเช่นนั้นทำไมไม่เอาเรื่องก็ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ท่านจะทำลายใครทำไมล่ะ มึงทำลายกูแต่กูไม่ทำลายมึงชัดไหมทีนี้ นี่คือความเมตตาของพระอรหันต์ มึงทำกูกูรู้เอายาใส่ให้กูกินมึงต้องให้กูตายแต่เวลากูจับได้ลูกน้องกูลูกหลานกูญาติกูลูกศิษย์กูจะทำร้ายมึงกูไม่ให้แตะ แกแปลกไหม เพราะอะไร
ครับ
เพราะกูน้อยกูก็ตายอยู่ดี กูไม่ให้มึงลำบากกูไม่ให้มึงเป็นโทษ แต่มึงก็เป็นเองดิล่ะ เพราะมึงทำกู ทำผู้บริสุทธิ์ขนาดกูไม่เอาเรื่องแต่มึงก็ได้รับ นี่นะเห็นไหมคือความบริสุทธิ์ของผู้บริสุทธิ์
ครับ
ชัดๆเลยว่ามันถูกจ้างมามันเพราะฉะนั้นการจ้างทำลายพระศาสนาเรามันมีมาเพราะฉะนั้นไอ้แก้วกายปากกายแก้วนี้ก็มีส่วนนะบอกก่อนนะลูกหลาน
ผมเข้าใจเห็นแล้วก็ ไม่รู้อะรู้สึกไม่ดี
ก็เขาต้องการให้ประชาชนเรามอมเมาอ่ะเขาต้องการให้ประชาชนเราเป็นเขาทำได้ทุกอย่างที่ประชาชนเรา ประชาชนคนไทยเรามันชอบอ่ะชอบหวยอ่ะ
ครับ
ชอบเลขอ่ะ
ครับ
ชอบเสี่ยงโชคชอบเรื่องดวงชะตาชอบไหว้เจ้าไหว้ทรงชอบสิ่งแบบนี้อภินิหารคนไทยเราชอบที่สุดว่า
แต่
ไม่รู้เหรอ
อันนี้มันไม่เชิงอภินิหารเลยมันเชิงว่าเหมือนกับเอาของไม่ดีเข้าตัวมันเหมือนกับเอาของเอาการเล่นของมาโปะไว้กลางเมืองอะยายแล้วใครที่ไปโดนก็โดนใครที่ไปไหว้ก็เหมือนโดนของไประดับหนึ่งแล้วอะผมเห็นแบบนั้นนะ ครับ
ก็คำตอบก็คือรู้แล้วไง
อย่า
ก็ยายก็บอกว่าเขามีกรรม
อย่าไปตีศาลอย่าไปตีศาลทิ้งเลยนะ
<laughs> คนที่เขารู้ความจริงเขาก็อยากทำแบบหนูแบบนี้
ครับ
ถูกไหมก็ไม่ใช่คนที่ไม่อยากทำแบบหนูนะไม่ใช่มีน้อยๆนะมีเยอะมีเยอะค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะมีเยอะ